โอ้ อย่าหันคมมากังแม่โอ้
แล้วไอ้นะนี่ ป้า
กดออกสักกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าเออเอาไว้รีดหลมพลาวอย่างเดียวที่นั้นมากินเหล้ากันเตอเอ้ย
โอ้
อืม
เดี๋ยวก่อน นี่
เรื่องเล่าสูงมากเนาะ
โอ้
อ๋อตกแก้เทเดินแล้วมันก้อนคนชายเลยเนาะ
ตุ๊กแก
ไปไปเรตามที่เขาเรียกว่าอีไรวินวินเลสอีไรเนาะคนชายอะเนาะไปกัดที่นี่
อีไรวิลเลจ
เออตุ๊กแกก็ยิงไปตาม
เออ
ไปตามคือดองคือดองไม่รอบ
ตามกระดอกกระดอก
เออไม่รอบถ้าพาสัตว์นี่เขาด้วยหลอบแล่แล่แล้วสู้วะ
เอ อศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนาะพาเดี๋ยวรถนั่นไปเนอะ
เออ ไปยืนทอกคออยู่พันนี่แหละสู้วะถ้าเป็นสู้สู้รอบมีสู้วะ
ไปหลงอาร์ตเบิร์หาคนชาย
ค่ะ ถ้าไปป้ากระดอง ถ้าไปป้ากระดองแล้วไม่รอบที่แหละสู้เอ้ย
เออ
ไปหาคนชาย
โลกยกตัวอย่างก็ โลกยกตัวอย่างก็ถือให้กระชับสะอิดนั้นหลุดมาข้างหน้าพักแม่นี่กัน
แล่แล่ไว้เตอร์นะใครเสียไม่ต้องคอนั่นจิสาวัดอีตองโย
อืม อืมสมมติ
เออมาเตอร์เดียวไม่ทันการพี่น้องเอ้ยมาถือไม้ให้ก่อนเตอร์
ตองเนี่ย อืม ถือไม้เถอะจะไม่ลาบูบู
ได้ค่ะ
โอ
อีร้อยอี
โอ
้
คิด
้
อีนุ้ย
ไม่เขาด้วยแหละพี่เพ่ไม่ได้ยิน ไม่ต้องกลัวที่นะว่าสัตว์กางเกงในติโลไม่ได้ตายมาทีวันนี้คืออย่างก้นและสวยสักตั้งไม่แห้งทีเลยไม่หานทรายมา
อีนุ้ย เนี่ย อย่าหันไปข้างลาบูบูนั่นนุ้ยนั้น เท่าแค่และนั้นของลาบูบูนั่นเนอะ
มาเตอะ มาเตอะแม่นี่โอ้ลง
มันนุ้ยอย่างนั้นหันมาข้างแม่นี่
ฮะ
กินโอ๊ยไหลนี่
โอ้โธโอ้
โอ้
โอ้
มาเอาเตอะสวย
โอ้
เฮ้ยทำแรงนะโอ้ย
โอ้ โอ้ โต
เออ
สั่ง
จังกัง
โต
จังกังเลย
หลุดแล้วอันนึง
เออหนึ่งแล้ว
มาเลยกันเตอะ
เอ้า
ประหยัดนิ้วนิ้วนั่นนิ้ว
โ
โต
นิ้วนิ้ว
ยกให้ตูมาอีแล่ไหมน่ะเนื้อ
ไม่ อันตรายแรง
มาทีคือใด
วันนี้แต่อันตราย
คือใดรีดให้ของแกโยตั้งเดินเนื้อ
อื ม
ดิดเปล่าจ้า
จัดแกงกระเทอยู่ที่หนอรนนึกลิดพราวไม่ได้หยุดหยุดที่
แหลกก้อนนั้นก็มาทีนางคือเถกลองนะเนื้อ
เอ อ ทำไมกระเทชาวก็ที่เหลือรนนุย
เอ อต้องปรับเอาเองหรือมันพลาวนี่เนื้อเถแซบโยนี่แหละ
โธ
แซ่บเสยจนว่า
เออแซบโย
แม่ว่าอีนุยน้ำเพลงอีแซบออกยังนุย
ถังแซบออกถังแซบอยู่ได้ก็แซบแต่ว่าถ้าแซบมานั่นก็คือแซบออก
นา นุ้ย
อืม
อา
อ่า
ด
อ่า
อ๋อ
ที่ออกหมด
หมดแล้วนู้นุ
น้ย
ฮะฮะ
โอ้ช่างไว้เนาะ
อันนึงแล้วเลย
แล้วนั่นก็ผอมพราวหรือไงนุ้ยไม่ใช่
ฮะ
เดี๋ยวนะก็แล้ว
แม่นึกว่าผอมพราว
เอาออกหมดแล้วก็ที่มาเนื้อ
เอาออกมันแล้วโอ้
ไม่เห็นแล้วไม่
เนอะ หัวแม่ตีนนะนุ้ยอะ
ไม่แล้วเปลี่ยนลิดแล้ว
แม่ โต โอ้
มาก็เถอะเออ
โอ้
เออ
วิ่งมาหัวแม่ตีนกันหมด
อีนุ้ยเอ้ยแหลสนั่นโอ้โอ้
มาเถอะสุเอ้ย
แร่เขาผักหมดแล้วนาน
แล้วว่าเตอร์พอตาไม่ยายเนอะ
อื มจับตัว
ลวกกับผ้า
ที่เอาทำที่เอาทำลง พายกัน
งานลูกกระพายกัดหาของที่ช่างดิดพราวนั้น
เออขึ้นเพลาเองขึ้นเพลาจ้าง
วักเทไม่ดีกันก็แล้วว่าแหละ
เออคืนเองลิ้นเอง
สั่งทุกอย่างสั่งทุกสิ่ง
ด่าพันไหน ฮะ
สั่งอาด
ได้ใช่แหละ
อาดอาด
เออ แซบออกเลยบุยามคนนี่เนอะ
แซบออกจะเล่น
อ่ะ
มาเตอร์ทีนี้
แล้ว กัดที่พาพราวเลย
แลลูก
เล่นพาเพลาพาเพลา
เงาพุ่นเสียเสียแล้วที่เทนามันทำไมเทรอสุเอ้
ไม่ใช่แล้วให้คนเล่บ้างเลย
ย
พาเพลาเอง
ว่าทำพันไหนฮะเนี่ย
เดี๋ยวก็แหละ
เออ
มาอู้
โอ้
แลลงกับตามันก็สุเอ้ย
แล้วเราก็ตามัน
ยังลูกตาด้วย
กูก็แลไม่เห็นใช่แล้ว
ตาจะเลือดนะนุ่ย
วันนี้วางขนตาลงเพราะว่าเลยที่ไม่กวาด
อะไร
มาเตอะไหน เออมาเตอะ
เขาเล่นเราก็ตามันก็เนาะ
ลองลองแล้วเตอะไม่รู้ว่าลูกตา
ฮะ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 
เออเออ
ใครแล้ว
มือนะมือนะ
เดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวเลย
เออ เออ เออ
แล้วปักมือปักมือ
มือมือ
ออกแล้วสวย
สั่งแรง
ไม่มีช้อนกูมีนี่
อร่อยช่างละแวงอีกกระดูยางของแม่เลย
เดี๋ยวก็เล่นนางให้งามอีกก็เล่น
จับ เออนั่นมันนั่นกระพวมพราวเลยเนาะเอาไม่ใช่
เดี๋ยวก็เล่นเนาะ ว่า
แม่ทาเลกระพวมมันอยาก
ทำไมเลยแม่เอ้ย
อาม่า
วักเด็กๆก็ชอบกินเยอะคือ
เออ
พวงผัก พวงพร้าวเนื้อเออถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าเจ้ามะพร้าวเจ้ามะพร้าว
อืมเจ้ามะพร้าววัด
แต่ว่าตามตามเรื่องเขาเรียกว่าดอกพร้าว
กระดอก
ดอกพร้าว
มาแล้วสู้แต่ไม่กิน
คือดอกพร้าว
แม่หวานเราเป็น
เออ
ใจจะว่าพันนั่น
คนพราวเลยแล้วกับเจ้า
เดี๋ยวก็แลเด็กๆนั่นแต่งชอบแล้วกระดอกพร้าวเนื้อ
อืม
มันเป็นปันไหน
แม่หวานนั้นชอบตัวเถยโยนี่เนาะ
มันเป็นปันไหนกระดอกพร้าว
พอย้ายมากันพร้าวไม่ชอบเสียแล้วแหละ
อื ม
เอ้
กระดอก
ย
มันเป็นปันไหนกระดอกพร้าว
พร้าว
วันนี้หาไม่ได้แล้วสุเอ้ยพราวแห้งนึง
อืมนั่น
นี่ ว่าจะเอากุใต้มาจีเดินไม่ได้เอามานี่มาคือคอร์ดกับฟันให้แล้วแต่เนาะว่าว่าได้การนี้สุเอ
เออเออ
อืม้
ยแซบออกเทแลนนี่ข่าว
เล่นยายเปิดเซเล่นยาย
สุว่า
เห็นไหม
สุเอ้ย
ข้าวไม่ได้กินที่นี่สุว่า
กิน
เพราะว่ากลัวไส้ชุดไม่จู้
เออกินพร้าวกินพร้าว
เออมาเถอะ
เออกินพร้าว
โอ้
โอ้ อีกร้อยไม่รู้
ออกอยู่สุเอ้ย
พร้าวไม่แก่
ตาได้แรงมันมันยก
เดี๋ยวแล้วนุยนุยลองทำตามพันนี่แหละ อ๋อได้ กิน ได้
ที่หากังขึ้นพราวก็ไม่ทันสุว่า
แล้วแม่ว่านุยก็บอกแม่กั้งโย ทำเองทุกสิ่งหมดอร่อยตัว
นี่แหละวักเทโยเดินโตแกรีดพราวพูดพราวจีแกงเลยเนาะเราก็ตาลูกวาวตาล่อคุณแลแม่ว่า
อืมอืมจับตัว
แซบออกลงพราวโตแกก็ว่า
แซ่บอ
พอเราไปหยิบกินเลยเนาะโตแกว่าโตแกกูว่าไปเลย
ว่า
อ๋อมึงนี่ตักเลือดไม่รู้เรื่อง เขาว่ากินไม่ได้ที่นั่นหลูกพราวพูดนี่เนอะ
อยู่ไหน
คือเดือนกินพุง
เดือ
เดี๋ยวก็แหละแต่ว่าซูโรโรมีเทเขาว่าคือเดือนกินพุงเนี่ยไม่ไม่ใช่คือดงคือเดือนทีซูเอ้ย
เออ
คือได้
ตัวแกก็ได้กว่าจะกินพร้าวเล่นเสีย
ถ้ากินหมดกันถึงเทแกงไม่มันเทและไม่ถึงคือเทซูเอ้
เออ กับอีหนุ่ยกินก็พรอกมันเสร็จแล้ว
ย ถึงเทฟันเหียนไม่ได้คลอดอย่างอื่นเสร็จแล้ว
โอ้
ไม่
เออ
อีหนุ่ยตากินกระโดดเปล่า
ตากินกระดอก
วันนี้หาไม่พบกระดอกพร้าวเนื้อมาหาตำนี้
อยู่ในกางเกงแม่วาน
ไหนแหละที่
น้องแลสนั้น
ว่ายังมี
ไม่ไหว
อย่างนี้เลยมี
ไม่กระโดดเปล่า
ยังมี
อย่างนี้ไหน
กระดอกพร้าว เออได้ได้สเตอร์เพื่อนอื่นพายโลก
ให้คนอื่นเล่นมั่งเลย
เพื่อนเบนป้าก็ต้องล่าง
แคนแคนโคน
แทน
ได้เตอร์ได้เตอร์
เอา
เอาเชิญคำถามเนาะ
อ่าครับครับ
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์เอออ่าตบมือใครครับความสามารถของ
อ่าคำถาม
โอ้แน่นอน
หมายเลขเซค่ะ
อืมช่างแรง
เออช่างแรง
เป็นพราว
เป็นสาวแกร่งนะ
อีใหญ่คาโรกี้ให้เทนะ
เอาเชิญกรรมการเนาะ
อ่าคำถามครับ เอ่อหลกได้ได้ยินคำว่าเก้งไหม
เก่ง
ครับ
ได้ได้ยินจ้ะ
ครับอ่าอธิบายลูกอธิบาย
ก็คือชามที่กินแล้วก็คือตั้งเอาไว้ไม่ได้ล้างจ้า
โอเคครับ เอ่อหลกได้ได้ยินคำว่าขี้กลาไหม
ขี้กล้าได้ยิน
จ้ะอธิบายว่าลูก
ก็คือกลูดตามใต้ทุนเดินเถเปียกเปียกปนฉ่าฉ่าลงนั่น เถสีดำดำนั่น
โอเคครับ
เถเหม็นปึ๊บ
ครับอ่า
คือว่า
อ่าคำหนึ่งเลยลูกคำหนึ่งเลยลูกได้ได้ยินคำว่าเหงือกไหมเหงือก
สัตว์อีไดวะ
เหงือก
เหงือก
เหงือก งองูสระเอือดอเด็กเหงือก
ไม่แต้งได้ยินที่จ้า
เทโลกยอกกับป้ากันเล็กเดียวอะไรเขาเรียกว่าเหงือก
เทจีวางเขาแม่ก็เดียวนี่แหละเขาเรียกเงื
อ่า
อก ที่แม่ว่าให้หนุ่ยถือให้กระชับนั้น
อ๋อ ได้ยินว่าคือเลือดแต่ยา
ครับ เออ โอเคครับครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณสำหรับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข สี่ด้วยค่ะ
นี่
ต่อไปเชิญหมายเลขห้าค่ะ